เสน่ห์คนวันอังคารเนี่ยนะ มันเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา เวลาที่เราเจอคนอังคารเรารู้สึกถึงความสว่าง สดใสสดชื่น มีอะไรสนุกสนุกโลกนี่มันสวยงามมีอะไรที่ให้ไปค้นคว้าท้าทายกว่าจะรู้สึกตัวอีกที ก็หลงรักเขาเพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันมีพลังตลอดเวลา ดังนั้นคนวันอังคารเนี่ย ไม่ใช่แต่เพียงเพศตรงข้ามนะ คนวันอังคารเนี่ยถ้าหากว่ามีความรักในแบบเพศเดียวกันเนี่ย ก็จะเป็นความรักที่ รุ่ม ร้อน รุนแรง รวดเร็ว เพราะอะไร เพราะว่าการเข้าถึงคนง่ายความเป็นกันเอง แล้วก็การที่กล้าบุกกล้าพูดกล้าลุย แล้วเขามีความรู้สึกว่าแบบนี้แหละถูกโฉลกเขาเพราะจริงๆทุก ๆ คนนั่นแหละชอบคนที่เข้าถึงง่ายชอบคนที่เป็นกันเองนี่คือเสน่ห์ของคนวันอังคาร วัตถุมงคลนะที่ปลุกเสกเข้ามานะมนต์บันดอกเพื่อใช้สำหรับคนเพศเดียวกันเนี่ยนะเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดนะของคนที่เกิดวันอังคาร